หรือเงินสิ่งใดจะเป็นคำตอบสุดท้ายของหัวใจเขา ทุกสายตาทุกการเคลื่อนไหวกำลังตัดสินชีวิตของเขาในเสี้ยววินาที คุณจะเลือกอะไรถ้าเงินและความรักอยู่ตรงหน้าในเวลาเดียวกะ เขายืนอยู่หน้ากระจกเงาของตัวเองสะท้อนกลับมาดูเหมือนคนแปลกหน้า สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความฝันและความหวังตอนนี้กลับแฝงไปด้วยความลังเลและความเหนื่อยล้า ทุกครั้งที่เขาหยิบเงินขึ้นมาเขารู้สึกเหมือนกำลังควบคุมทุกอย่างรอบตัว แต่ในใจกลับว่างเปล่า เงินจำนวนมากที่เขาเคยฝันว่าเป็นคำตอบทุกวันนี้กลับกลายเป็นพันธนาการ คนรอบข้างเริ่มมองเขาด้วยสายตาไม่เหมือนเดิม บางครั้งเป็นความชื่นชมแต่ส่วนใหญ่เป็นความริษยาและความไม่ไว้ใจ แม้แต่คนที่เขารักมากที่สุดก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลง รอยยิ้มของเธอเริ่มมีความห่างเหินราวกับมีสิ่งใดที่เขาไม่สามารถเข้าถึง เขาจำได้ว่าสมัยก่อนความรักนั้นง่ายดาย แต่ตอนนี้ทุกคำพูดทุกการกระทำต้องมีราคา บางคืนเขานอนคนเดียวมือกุมเงินในกระเป๋า แต่หัวใจกลับถามคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า เงินสำคัญกว่าความรู้สึกหรือความรักเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษา วันหนึ่งเธอเดินเข้ามาในชีวิตเขาอีกครั้ง แต่สิ่งที่แตกต่างไปคือเธอไม่ได้มาด้วยรอยยิ้มที่คุ้นเคย เธอมีแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความผิดหวัง เขาพยายามพูดแต่คำพูดติดขัด เหมือนคำตอบทุกคำจะถูกเงินบดบัง เขาต้องตัดสินใจ จะยึดมั่นในเงินที่เขาสร้างขึ้นมาทั้งชีวิต หรือจะยอมสละบางสิ่งเพื่อสิ่งที่เรียกว่าความรัก ความตึงเครียดนี้กดดันเขาจนแทบหายใจไม่ออก ทุกการเคลื่อนไหวของเธอทุกคำพูดที่เธอเอ่ยทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลาเองก็หยุดหมุน และแล้ววันหนึ่งเขาเจอจดหมายที่วางอยู่บนโต๊ะ ตัวอักษรเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาอ่านซ้ำหลายครั้ง แต่คำตอบของหัวใจยังไม่ปรากฏชัด เงินหรือความรักเรื่องนี้ไม่มีสูตรสำเร็จ และเขาต้องหาคำตอบเอง ขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมมือสั่นเล็กน้อยจากความลังเล รอยยิ้มของเธอยังคงวงเวียนอยู่ในความทรงจำ แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามเรียกความรู้สึกนั้นกลับมามันกลับห่างไกลเหมือนอยู่คนละโลก เขาพยายามหันหน้าไปหาเงินก้อนนั้นแต่ก็รู้สึกเหมือนมันเย็นชาและไร้ชีวิต เหมือนว่าเงินไม่สามารถตอบสนองความว่างเปล่าที่อยู่ในใจของเขาได้ วันแล้ววันเล่าเขาสังเกตทุกการกระทำของเธอ สายตาเธอเวลามองเขาเต็มไปด้วยคำถาม บางครั้งก็เป็นความสงสัยบางครั้งก็เป็นความเจ็บปวด ทุกคำพูดของเธอเหมือนกระจกสะท้อนความผิดพลาดที่เขาทำไว้ และเขารู้ว่าการแก้ไขทุกอย่างคงไม่ง่ายเหมือนตอนเคยฝันไว้ บางคืนเขาเดินไปตามถนนกลางเมือง แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนลงบนพื้นเปียก เสียงรถยนต์และผู้คนที่เดินผ่านทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนว่าทุกสิ่งกำลังทดสอบเขา ทุกก้าวที่เขาก้าวเดินกลับทำให้ความลังเลในใจมากขึ้น เงินที่เคยคิดว่าเป็นทุกอย่างกลับกลายเป็นเพียงเครื่องมือที่สร้างระยะห่าง เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยพูดว่า ถ้าเงินสำคัญกว่าหัวใจของเธอฉันคงไม่อยู่ตรงนี้แล้ว คำพูดนั้นกระแทกเข้าที่อกเขาอย่างแรง ทุกคืนเขานอนคิดถึงมันมือกุมหัวใจ เหมือนว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปเงินและความรักกำลังแข่งขันกัน และเขาไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเลือกฝั่งไหน วันหนึ่งเขาพบว่ามีซองจดหมายอีกใบวางอยู่บนโต๊ะ ไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีร่องรอยใด เพียงข้อความสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาอ่านแล้วอ่านอีกแต่ใจกลับว่างเปล่า ทุกตัวอักษรเหมือนบีบรัดหัวใจเขา เหมือนว่าคำตอบกำลังอยู่ใกล้แต่ก็ไม่เคยถึงมือ เขายืนอยู่หน้าต่างมองออกไปนอกเมือง แสงไฟสะท้อนในดวงตาเขาเป็นแสงเล็กๆของความหวัง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าเขาตัดสินใจผิดความรักทั้งหมดจะหายไป ถ้าเขาทิ้งเงินความมั่นคงทั้งหมดจะพังทลาย และเขาก็ยังไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ในค่ำคืนหนึ่งที่ทุกอย่างเงียบสงัด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เขาไม่กล้าเอื้อมมือหยิบ เพราะเขารู้ว่าการโทรครั้งนี้อาจเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล เขายืนอยู่เฉยๆมองโทรศัพท์ ใจเต็มไปด้วยความกังวลและความตื่นเต้น เขายังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเหมือนทุกอย่างในชีวิตของเขาถูกแขวนไว้บนเส้นด้าย ความตึงเครียดค่อยๆก่อตัวในหัวใจ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยคำถาม ทุกวินาทีเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และเขาก็ยังคงยืนนิ่ง รอสิ่งที่จะมาถึงโดยไม่รู้ว่ามันคือความสุขหรือความทุกข์ เขายังคงยืนนิ่งหน้าต่างมองแสงไฟเมืองที่เลือนลาง ในความเงียบมีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของตัวเอง แต่ทุกครั้งที่สายตากวาดไปที่โทรศัพท์มือกลับสั่น เหมือนมันมีพลังบางอย่างที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ทุกการตัดสินใจในชีวิตเคยดูง่ายแต่ตอนนี้กลับซับซ้อนเกินจินตนาการ ความทรงจำกลับเข้ามาไม่ขาดสาย ภาพรอยยิ้มของเธอในวันก่อนหน้านี้ เสียงหัวเราะของเธอที่เคยทำให้โลกของเขาสว่างไสว ทุกอย่างกลับกลายเป็นเงาที่คลุมใจ และเงินที่เขาเก็บสะสมมาทั้งชีวิตกลับไม่สามารถซื้อความรู้สึกเหล่านั้นคืนมาได้ เขานั่งลงบนเก้าอี้มองซองจดหมายในมือ คำพูดบางคำที่เขาเคยคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก กลับกลายเป็นบททดสอบใหญ่ที่สุดของชีวิต ถ้าเลือกเงินมากกว่าฉันเธอจะเสียทุกอย่างที่เคยมี เขาจำคำพูดนั้นได้ทุกตัวอักษร และรู้สึกว่าความรักกับเงินกำลังต่อสู้กันอยู่ในใจของเขา วันรุ่งขึ้นเขาออกไปพบผู้คนที่เคยเรียกตัวเองว่าเพื่อน แต่สายตาและรอยยิ้มของพวกเขาไม่เหมือนเดิม บางคนเต็มไปด้วยความริษยาบางคนแฝงความหวังลึกๆ ทุกคำถามทุกคำแนะนำกลับทำให้หัวใจเขาหนักขึ้น เขาเริ่มสงสัยว่าคนที่รักเขาจริงๆมีเพียงเธอคนเดียวหรือไม่ ความคิดของเขากลับไปที่เงินก้อนใหญ่ที่อยู่ในธนาคาร ทุกตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเหมือนดาบสองคม มันสร้างความมั่นคงแต่ก็ทำให้หัวใจเขาแห้งแล้ง บางคืนเขาฝันเห็นเงินกองสูงแต่มือของเขาว่างเปล่า เหมือนทุกสิ่งที่เขามีอยู่ไม่อาจเติมเต็มความว่างเปล่าภายในใจได้ คืนหนึ่งเขาได้รับข้อความสั้นๆจากเธอ ข้อความนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายลึก เราต้องคุยกัน เขาอ่านข้อความซ้ำหลายครั้งหัวใจเต้นแรง แต่สิ่งที่เขาต้องทำต่อไปกลับไม่ชัดเจน เขารู้ว่าทุกคำตอบที่เกิดขึ้นหลังจากนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขายืนอยู่หน้าประตูบ้านกำลังจะก้าวเข้าไป แต่มือกลับหยุดนิ่ง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น และเหมือนว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า คำตอบของหัวใจและเงินยังคงเป็นปริศนา และเขารู้ว่าเส้นทางต่อจากนี้ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม ทุกสายตาของเขาทุกการเคลื่อนไหวของเธอจะบ่งบอกอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ เขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเรื่องราวจะจบลงเช่นไร และเขายังต้องเผชิญกับการเลือกครั้งใหญ่ ซึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขายังคงยืนนิ่ง มองซองจดหมายมือยังคงสั่น หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม และความเงียบรอบตัวกลับดังชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย เขายังคงยืนนิ่งมองซองจดหมายในมือเหมือนเวลาหยุดหมุน ลมหายใจสั้นและหนักขึ้นทุกวินาที ในใจเต็มไปด้วยความคิดที่โต้ตอบกันอย่างรุนแรง ฝั่งหนึ่งกระซิบว่าเงินคือความมั่นคงฝั่งหนึ่งเรียกร้องให้เลือกความรัก แต่หัวใจกลับไม่ยอมตอบสนองตามที่คิด เขาเดินไปที่โต๊ะกวาดสายตามองเงินที่วางเรียงอย่างเป็นระเบียบ มันเงางามและเรียบร้อยแต่กลับไร้ชีวิตและความอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งในชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมา สวยงามแต่ไร้ความหมาย เขานึกถึงเธออีกครั้งรอยยิ้มและแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ทุกครั้งที่เธอมองมาเขารู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่บนเส้นด้าย ทุกการกระทำของเขากำลังถูกพิจารณา และเขาก็รู้ว่าหากผิดพลาดเพียงครั้งเดียวทุกสิ่งจะสั่นคลอน เขานั่งลงบนเก้าอี้มือกุมหัวใจ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เขากล้าเอื้อมมือหยิบแต่หัวใจกลับเต้นแรงผิดปกติ ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ คืนนี้เราคุยกันฉันรอเธออยู่ เขายืนขึ้นอีกครั้งก้าวออกจากบ้าน ถนนมืดและเปียกฝนสะท้อนแสงไฟ แต่ทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนหมุนช้า เหมือนเขากำลังเดินอยู่ระหว่างความจริงและความฝัน เมื่อเขาไปถึงที่นัดหมายเธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่พูดอะไร สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความเจ็บปวดผสมกัน เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขากำลังจะเผชิญไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นการทดสอบใจและความมั่นคงทั้งหมด เขาอยากพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ เหมือนว่าเงินและความรักกำลังแข่งขันกันเพื่อควบคุมปากเขา ทุกวินาทีที่ผ่านไปทำให้หัวใจเขาเต้นแรงและสับสนมากขึ้น เธอยังไม่เอ่ยอะไร แต่เพียงแค่การอยู่ตรงนั้นก็ทำให้เขารู้สึกว่าทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป เขาเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว แสงไฟจากร้านกาแฟใกล้ๆสะท้อนบนผิวหน้าเธอ ลมพัดเบาๆทำให้ผมของเธอปลิว แต่ในสายตาของเขาทุกอย่างดูหนักแน่น เหมือนคำตอบที่เขาแสวงหากำลังซ่อนอยู่แต่ยังไม่เปิดเผย และแล้วเขาก็รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนความจริงกำลังใกล้เข้ามา แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันคืออะไร ความตึงเครียดในใจเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และหัวใจเขาก็รู้ว่าทุกการตัดสินใจต่อจากนี้จะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม เขายังยืนนิ่ง สายตาสบกับเธอ ความเงียบรอบตัวหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก และแม้ว่าเรื่องราวกำลังจะเปิดเผยบางสิ่ง แต่คำตอบสุดท้ายยังคงล่องลอยอยู่เหนือหัวใจเขา ทุกสิ่งยังคงค้างคา เหมือนว่าเงินและความรักยังคงแข่งขันกันต่อไป และเขาก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเลือกฝั่งไหน เขายังคงยืนนิ่งสายตาจับจ้องไปที่เธอราวกับทุกอย่างรอบตัวหยุดหมุน ลมเย็นพัดเบาๆทำให้ผมของเขาปลิวและหัวใจกลับเต้นแรงขึ้นโดยไม่ควบคุมได้ เขารู้สึกถึงความเงียบที่หนาแน่นมันเหมือนฉุดเขาไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ทุกคำถามที่เขาเคยถามตัวเองกลับพุ่งเข้ามาในใจพร้อมกัน เงินก้อนโตที่เขาเคยฝันไว้ดูเหมือนเลือนราง เมื่อเทียบกับสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความคาดหวังของเธอ เหมือนว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่สามารถซื้อคำตอบของหัวใจได้ และสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอาจไม่สำคัญเลย เขาพยายามรวบรวมความกล้าพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงของเขาแหบพร่า เหมือนคำพูดติดอยู่ในลำคอทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความลังเล เธอยังคงยืนนิ่งมองเขาด้วยสายตาที่เขาไม่เคยลืม ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนยืดออกเป็นชั่วโมง และเขารู้ว่าหากเขาก้าวผิดทุกอย่างอาจพังทลาย เขายกมือขึ้นแต่มือกลับสั่นแรง ทุกสิ่งที่เขาอยากพูดกลับหายไปในความเงียบ ในหัวใจเต็มไปด้วยคำถามเดียว ถ้าเลือกเงินเขาจะสูญเสียอะไรบ้าง ถ้าเลือกความรักเขาจะสูญเสียความมั่นคงที่สร้างมาตลอดชีวิต และเขาก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองพร้อมจะเสียใจเพื่อสิ่งใด ช่วงเวลาผ่านไปช้าอย่างไม่ธรรมดา เขามองเธออีกครั้งรอยยิ้มบางๆของเธอเหมือนซ่อนความจริงบางอย่าง เหมือนคำตอบที่เขาแสวงหากำลังอยู่ใกล้ แต่ทุกครั้งที่เขาเอื้อมมือไปหัวใจกลับถูกดึงกลับมา เหมือนเส้นทางทุกเส้นถูกพันธนาการไว้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความลังเล เขานึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีด้วยกัน เสียงหัวเราะในคืนที่ฝนตก การกุมมือกันตอนกลางคืน คำพูดที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ทุกสิ่งนั้นกลับกลายเป็นภาพสะท้อนที่เจ็บปวด เพราะเขารู้ว่าความรักนั้นต้องการความกล้า และเขากำลังลังเลระหว่างความกล้ากับความปลอดภัย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้แตะต้อง เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่อยู่ปลายสายอาจทำให้เขาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ และการตัดสินใจครั้งนั้นจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล เขายังคงยืนอยู่เฉยๆ มองเธอมองซองจดหมายมองเงินที่อยู่ในมือ หัวใจเขาสับสนเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นความอยากและความกลัว และแล้วเขารู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบ ความตึงเครียดในใจเขาเหมือนลูกไฟที่รอวันปะทุ ทุกอย่างยังคงค้างคาเหมือนเส้นทางชีวิตของเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย เงินหรือความรัก การเลือกครั้งนี้อาจไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์ และเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกทางไหน ขายังคงยืนนิ่งสายตาจับจ้องไปที่เธอมือที่เคยมั่นคงกลับสั่นราวกับไม่ใช่ของตัวเอง ความเงียบรอบตัวหนาแน่นจนเขารู้สึกว่าทุกเสียงในเมืองหายไปหมด ทุกลมหายใจเหมือนหนักและอัดแน่นในอก หัวใจเต้นแรงราวกับเตือนเขาว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอาจเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด เธอไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่สบตาเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามและความคาดหวัง และเขาก็รู้ทันทีว่าทุกการเคลื่อนไหวทุกคำพูดจะถูกพิจารณา เหมือนความรักทั้งหมดกำลังถูกรั้งอยู่บนเส้นด้ายบางๆ เขาอยากพูดแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เหมือนว่าคำพูดทุกคำถูกกลืนหายไปกับความลังเล เขาก้าวเข้าไปใกล้เธอแต่ก็หยุดชะงัก ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ ฝ่ามือเย็นชืดไปทั้งสองข้าง ความคิดของเขาวงเวียนไปมาระหว่างความรักและความมั่นคง เงินก้อนใหญ่ที่เขาเก็บมาทั้งชีวิตกับรอยยิ้มของเธอ ทั้งสองสิ่งกำลังดึงเขาไปคนละทาง ในขณะที่เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นความทรงจำกลับเข้ามาไม่ขาดสาย ภาพความสุขเก่าๆในอดีตผุดขึ้น รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอ คำพูดที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง ทุกสิ่งนั้นกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่คอยเตือนว่า ถ้าเขาตัดสินใจผิดทุกสิ่งที่มีอยู่จะสั่นคลอน เขาเงยหน้ามองเธออีกครั้ง สายตาของเธอยังคงมั่นคงแต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความคาดหวัง เหมือนบอกเขาว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา และหัวใจของเขารู้ทันทีว่าคำตอบที่เขาแสวงหาไม่ได้อยู่ในเงิน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะหาคำตอบนั้นเจอได้อย่างไร ฝนเริ่มโปรยปรายเบาๆละอองน้ำกระทบผิวหน้าเขาและเธอแต่ก็ไม่ทำให้บรรยากาศลดความตึงเครียด เหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกกำหนดไว้แล้ว เขายังยืนอยู่ตรงนั้นมองเธอมองซองจดหมายในมือมองเงินในกระเป๋า และรู้ว่าเวลาไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ทุกการตัดสินใจจากนี้จะกำหนดเส้นทางชีวิตทั้งชีวิตของเขา โทรศัพท์ของเขากระพริบขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้แตะต้อง เขารู้ว่าการตอบสนองใดๆอาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ความลังเลและความหวาดกลัวกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกทางไหน เธอเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ แต่สายตาเธอยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยและรอคอย เหมือนต้องการให้เขาตัดสินใจเอง ทุกลมหายใจทุกก้าวที่ใกล้เข้ามาทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังโอบล้อมเขา และเขาไม่สามารถหนีไปไหนได้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเกือบระเบิด ความตึงเครียดและความสับสนเต็มไปหมด เงินหรือความรักความมั่นคงหรือความรู้สึก ทุกสิ่งกำลังแข่งขันกันอยู่ในตัวเขา และแม้ว่าเขารู้ว่าต้องเลือกแต่คำตอบยังคงล่องลอยอยู่เหนือหัวใจ เหมือนเส้นทางชีวิตทั้งหมดถูกแขวนไว้ในความไม่แน่นอน เขายังคงยืนนิ่งสายตาสบกับเธอ ลมฝนโปรยปรายลงบนผมและเสื้อของเขา เสียงหัวใจดังชัดเจนเกินกว่าที่เขาจะละเลย และในตอนนั้นเขารู้ว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขายังคงยืนนิ่งสายตาสบกับเธอลมหายใจหนักและสั่นรัว ฝนที่ตกลงมาเล็กๆทำให้เสื้อของเขาเปียกชื้นแต่ก็ไม่สามารถละลายความตึงเครียดในใจได้ ทุกวินาทีเหมือนยืดออกเป็นชั่วโมง ทุกการก้าวของเธอราวกับบีบรัดหัวใจเขาให้ตัดสินใจทันที แต่คำตอบยังไม่ปรากฏ เธอยืนอยู่ห่างเพียงก้าวเดียวสายตาเต็มไปด้วยคำถาม และเขารู้ว่าหากไม่พูดอะไรทุกสิ่งจะตกอยู่ในความเงียบตลอดไป เขาพยายามรวบรวมความกล้าแต่คำพูดทุกคำกลับหายไป เหมือนว่าความรักและเงินกำลังต่อสู้กันในลำคอของเขา ทุกวินาทีเหมือนเขาถูกฉุดรั้งระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ควรทำ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาอีกครั้ง คืนที่ฝนตกหนักพวกเขาเดินกุมมือกันหัวเราะโดยไม่สนใจโลกภายนอก เสียงหัวเราะนั้นกลับกลายเป็นเสียงเรียกเตือนใจ ว่าความรักนั้นจริงแต่ความมั่นคงก็สำคัญไม่แพ้กัน เขาเห็นภาพอดีตชัดเจนจนรู้สึกปวดร้าวในอก ฝ่ามือเย็นชืดไปทั้งสองข้างมือที่เคยมั่นคงจับเงินกลับอ่อนแรง สายตาเขากวาดมองซองจดหมายที่วางอยู่บนโต๊ะหลายวันก่อน ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความหมายลึก แต่ก็ไม่สามารถให้คำตอบสุดท้ายแก่หัวใจของเขาได้ เหมือนว่าความรักกับเงินกำลังแข่งขันกันโดยไม่ยอมถอย เขาก้าวเข้าไปใกล้เธอแต่ก็หยุดชะงัก ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนโลกทั้งโลกกำลังกดทับบ่าเขา สายตาเธอยังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เขารู้สึกเหมือนตัวเองอยู่บนเส้นด้ายบางๆที่อาจขาดเมื่อใดก็ได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้หยิบมองหน้าจอด้วยความลังเล ทุกการตัดสินใจมีผลต่อชีวิตของเขา ถ้าเขาตอบไปทุกอย่างอาจเปลี่ยน ถ้าเขาไม่ตอบก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ หัวใจเขาเต้นแรงและเต็มไปด้วยความสับสน ฝนเริ่มตกหนักขึ้นละอองน้ำชุ่มเสื้อผ้า แต่ก็ไม่สามารถล้างความคิดที่วงเวียนอยู่ในหัวได้ เขาเห็นภาพเงินกองเงินที่สะสมมาทั้งชีวิต และภาพรอยยิ้มของเธอที่เต็มไปด้วยความหวัง ทุกสิ่งแข่งกันเพื่อดึงเขาไปคนละทาง เขาพยายามเอื้อมมือพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ คำพูดทุกคำหายไปกับความลังเล ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกวินาทีทำให้หัวใจเหมือนจะระเบิด และเขาก็ยังยืนนิ่ง มองเธอ มองเงิน และรู้ว่าความจริงกำลังอยู่ใกล้แต่ยังไม่เคยถึง เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว สายตายังคงเต็มไปด้วยความสงสัยและรอคอย เหมือนต้องการให้เขาตัดสินใจเอง แต่เขาไม่สามารถขยับไปข้างหน้าได้ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวถูกฉุดรั้งด้วยความลังเลและความกลัว ทุกวินาทีที่ผ่านไปทำให้หัวใจเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เขายกมือขึ้นแต่ก็หยุดชะงัก ฝ่ามือสั่นราวกับไม่ใช่ของตัวเอง ความคิดของเขาวงเวียนไปมาระหว่างความรักและความมั่นคง ทุกภาพในอดีตทุกเงินที่สะสมทุกรอยยิ้มที่เคยมีกำลังแข่งกันอยู่ในใจเขา และเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไร เสียงฝนดังขึ้นเป็นจังหวะหนักและต่อเนื่อง เหมือนเวลาเองก็อยากบีบให้เขาต้องตัดสินใจ แต่คำตอบยังคงล่องลอยอยู่เหนือหัวใจ ทุกสิ่งยังคงแขวนอยู่ เหมือนเส้นด้ายบางๆที่กำลังสั่นไหวและพร้อมขาดทุกเมื่อ เขายังคงยืนนิ่ง มองเธอ มองซองจดหมาย มองเงิน และหัวใจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขายังคงยืนนิ่งสายตาสบกับเธอ ฝนเริ่มซาลงจนเสียงละอองน้ำกระทบพื้นเงียบเบาลง ทั้งสองคนยืนตรงนั้นมองตากันโดยไม่พูดอะไร เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบพวกเขา หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ค่อยๆสงบลง เหมือนความสับสนและความลังเลค่อยๆจางหาย เขาหยิบมือของเธอเบาๆ และครั้งนี้ไม่มีความลังเล ไม่มีคำพูดใดที่ต้องเอื้อนเอ่ย เพียงแค่สายตาและสัมผัสแทนทุกสิ่ง เธอหลับตายิ้มบางๆให้เขา รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเชื่อใจ เหมือนยืนยันว่าทุกสิ่งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเงินความมั่นคงหรือความฝัน ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรู้สึกตรงนี้ เขาค่อยๆปล่อยมือจากซองจดหมาย ปล่อยความกังวลและความลังเล เงินและความมั่นคงยังอยู่ตรงนั้น แต่หัวใจเขากลับเลือกสิ่งที่เรียกว่า ความรัก ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์ เพียงรู้สึกว่ามันถูกต้องที่สุดในตอนนี้ ฝนหยุดตกแสงสว่างเริ่มลอดผ่านเมฆ เหมือนโลกบอกให้ทั้งคู่เริ่มก้าวต่อไป พวกเขาเดินออกจากที่ตรงนั้นข้างกายกันอย่างแน่นแฟ้น แม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่แน่นอน แต่ครั้งนี้หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นคงและความอบอุ่น และแม้เงินอาจยังมีความสำคัญต่อชีวิตอื่นๆ แต่สิ่งที่เขาเลือกไว้คือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถซื้อได้ ความรักที่แท้จริง เงียบสงบ และเต็มไปด้วยความหมาย